สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกระไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ ด้วยควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนเลย กับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางบียาร์เรอัลท้ายที่สุดมันลงเอยด้วยชัยชนะของทางทีมดังจากสเปน หลังเสมอกันในเวลาปกติ และในช่วงต่อเวลาพิเศษ 1-1 ก่อนที่จะเป็นลูกทีมของอูไนเอมิลีที่ดวลจุดโทษแม่นกว่าเอาชนะไปได้ 11-10 คนเดียวที่พลาดในการยิงจุดโทษในเกมนี้ก็คือดาบิดเดเกอาส่งผลให้เรดเดวิลไร้แชมป์ใดๆติดมือเป็นปีที่ 4 ติดต่อกันเข้าให้แล้ว และถือเป็นเหรียญแชมป์ยูโรปาสมัยที่ 4 ของทางเอมิลี่อีกด้วย เมื่อเช้านี้ผมก็ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับเจมี่คาราเกอร์ อดีตปราการหลังชื่อดังของเราที่จัดหนักจัดเต็มล้อทางแกรี่เนวิลเพื่อนรักของเขาแบบหายหน้าไปจากสื่อสังคมออนไลน์กันเลยทีเดียวทว่าหนนี้เรามาดูการฉลองความสำเร็จของทางอัลแบร์โต โมเรโนแบ็กซ้ายเลือดสเปนิชของทางวียาเรอัลกันบ้าง ใช่แล้วครับ เพื่อนๆอาจจะเริ่มพอคุ้นหูชื่อของเขาบ้างแล้วใช่ไหม เพราะเขาคืออดีตนักเตะเก่าของทีมเรานั่นเอง เขาถูกส่งลงสนามมาในช่วงท้ายเกม และเป็นหนึ่งในคนที่สังหารจุดโทษ ช่วยให้วียาเรอัลถลิงแชมป์มาครองได้ และระหว่างการฉลองความสำเร็จนี้เอง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้แสดงให้เห็นว่าเขายังคงไม่ลืมสโมสรลิเวอร์พูล ทั้งนี้เจ้าตัวได้ไลฟ์สดลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาหลังเกม และบางช่วงบางตอนเองนั้น เขาก็ได้ตะโกนลั่นใส่หน้ากล้องว่า You will never walk alone ซึ่งเป็นคติประจำสโมสรของเรานั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเขากลับเข้ามาในห้องแต่งตัวแล้ว โมเรโนก็ได้ทำการไลฟ์อีกครั้ง และหนนี้เขาก็ขออุทิศความสำเร็จในครั้งนี้ให้กับแฟนบอลของลิเวอร์พูลอย่างชัดเจน แชมป์นี้ขอมอบให้กับแฟนบอลของลิเวอร์พูลทุกคนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไป You will never walk alone ตลอดไปโมเรโนกล่าว ทั้งนี้มันก็มีบรรดาเพื่อนเก่าของเขาหลายรายที่ลิเวอร์พูลอาทิแอนดรูโรเบอร์สันหรือแม้กระทั่งนักเตะเก่าของหงส์แดงอย่างหลุยส์กาเซียที่ไม่เคยลงเล่นร่วมกับเขามาก่อน ก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วย มาดูประเด็นที่เชื่อมโยงกับอดีตนักเตะเก่าของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพของเรากันบ้าง หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือราฟินญ่าแนวรุกตัวเก่งของทางลีดส์ยูไนเต็ดและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจถึงความสนใจเหล่านั้น มันยากที่จะอธิบายความรู้สึกออกมาว่า ตอนที่ผมได้ยินข่าวเหล่านั้นแล้ว ผมรู้สึกอย่างไร เพราะนี่คือสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ให้ความสนใจในตัวผม ราฟินญ่ากล่าว ผมเติบโตขึ้นมาด้วยการดูทีมเหล่านั้นในโทรทัศน์ ผมเห็นเวนลูนี่ รุดฟานนิสเตอรอย และคริสเตียโนโรนัลโด ขณะเดียวกันผมก็เห็นสตีเฟนเจอราร์ดและคนอื่นๆ อย่างเทียรี่อองลี เดโก้ และแฟรงค์แลมพาร์ดด้วย มันมีนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพมากมาย ซึ่งมันยากที่ผมจะบอกได้ว่าอยากจะเอาอย่างพวกเขาเหล่านั้น ผมชอบดูพรีเมียร์ลีกและมีความฝันเอาไว้ว่าอยากจะมาลงเล่นที่นี่ ในตอนนี้ผมได้ทำให้ผู้คนมีความสุขจากการเล่นฟุตบอลของผม ผมจะไม่พูดถึงเรื่องของสโมสรอื่น แต่จะขอพูดถึงลีดส์ซึ่งเป็นทีมที่ยอมเดิมพันในตัวผม พวกเขามีความสุขอย่างมาก และแฟนบอลเองก็รักในตัวผม ผมยังมีสัญญาอยู่ 4 ปี และผมก็ยังไม่ได้คิดเรื่องของการย้ายทีม ผมมีความสุขและเป้าหมายของผมณเวลานี้ก็คือการทำให้คนอื่นๆ มีความสุขด้วย อย่างไรก็ตามแม้จะพูดอย่างนั้น แต่ราฟินญ่าก็ยังได้เปิดเผยต่อไปอีกว่า เขามีเพื่อนที่ดีหลายคนที่แอนฟิลด์โดยเฉพาะบรรดานักเตะชาวบราซิเลียนทั้งหลายนั่นเอง ที่ลิเวอร์พูลมันมีอาริซอนที่มาจากทางตอนใต้ด้วย และมันก็ยังมีฟาบินโยซึ่งมาจากที่ที่เดียวที่ผมกับเฟเมโนมา ในความเป็นจริงแล้วคุณรู้หรือไม่ว่าเฟเมโนถือเป็นคนแรกเลยนะ ที่ส่งข้อความมาหาผมตอนที่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ เขาคือเพื่อนที่ดีของผม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพในแผงมิดฟิลด์ก่อนการแข่งขันฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นกันบ้าง อย่างที่เพื่อนๆคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า จอร์จินิโอ ไวนาลดุม มิดฟิลด์ดัชแมนได้ยืนยันด้วยตนเองแล้วว่ากำลังจะอำลาสโมสรไปหลังหมดสัญญากับทีมตอนสิ้นเดือนหน้า ขณะเดียวกันมันก็มีรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่า เขาได้ตกลงสัญญายาว 3 ปีกับทางบาร์เซโลนาได้แล้ว ซึ่งนั่นจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องมองหานักเตะใหม่เข้ามาทดแทน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากสื่อในประเทศเบลเยียมก็ได้ระบุว่ายูริ เทเลมอง มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเลสเตอร์ซิตี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งลำดับต้นๆ ที่จะตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ เขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดนับตั้งแต่ย้ายจาก RS โมนาโกมาร่วมถิ่น King Power Stadium เมื่อปี 2019 และมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูล อันที่จริงแล้วเยอร์เกนคล็อปป์กุนซือใหญ่ของเราเคยให้ความสนใจในตัวเขาตั้งแต่สมัยยังคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเคยกล่าวชื่นชมนักเตะเอาไว้เมื่อปี 2014 ว่า แน่นอนว่าเราได้มองดูนักเตะหลายคนจากทางอันเดอร์เลชและผมก็เห็นว่ามันมีบางคนที่สุดยอดมากเลยนะ ซึ่งยูริเทเลมองเป็นหนึ่งในนักเตะเหล่านั้น คล็อปป์กล่าว ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับการคว้าตัวอิบราฮิม่า โคนาเต้ปะกหลังคนดังมาจากทางอาเบราฟซิกกันบ้าง การคว้าตัวเขามีการเปิดเผยรายละเอียดออกมาตามลำดับ ทั้งการที่สโมสรจะจ่ายค่าตัวให้กับทางไลป์ซิกตามค่าฉีกสัญญาที่ระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาที่ตัวเลข 32 ล้านปอนด์หรือแม้กระทั่งการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะได้แล้ว เป็นสัญญายาว 5 ปี ซึ่งจะทำให้เขาได้ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งปี 2026 เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยตัวเลขอีกอย่างที่น่าสนใจออกมาแล้ว ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยที่เขาจะได้รับจากทางลิเวอร์พูลนั่นเอง ทั้งนี้ทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าค่าเหนื่อยที่เขาจะได้รับนั้นอยู่ที่ราว 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยกัน ทว่ามันจะมีการระบุเงื่อนไขเพิ่มเติมเอาไว้ด้วยว่า เขาจะได้รับโบนัสตามจำนวนเกมที่ลงสนามในสีเสื้อของสโมสร และรวมถึงความสำเร็จต่างๆ ที่ทำได้กับทีมในอนาคตอีกด้วย ทั้งนี้ตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด ก็ได้ระบุอีกด้วยว่าโคนาเต้ได้ผ่านการตรวจร่างกายกับทางลิเวอร์พูลไปแล้วก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามสำหรับเพื่อนๆ ที่อยากจะเห็นการประกาศยืนยันการคว้าตัวเขามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ หรือรอการเปิดตัวของเขากับสโมสรของเราอยู่นั้น เพื่อนๆก็อาจจะต้องอดทนรอกันอีกสักเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะว่าในตอนนี้โคนาเต้กำลังอยู่ในแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติฝรั่งเศส หลังเดินทางไปรับใช้ทีมชาติชุดอายุไม่เกิน 21 ปี เพื่อทำศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือศึกยูโรของทีมเยาวชนนั่นเอง ซึ่งอย่างน้อยก็คงต้องรอให้เสร็จศึกดังกล่าว ในช่วงต้นเดือนหน้าเป็นอย่างน้อย กว่าที่เขาจะสามารถมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับลิเวอร์พูลได้นั่นเอง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกหนึ่งเป้าหมายการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเราอย่างทางรูเบน เนเวสกันบ้าง เขาทำผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจาก FC ปอร์โตย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัวสถิติสโมสรณเวลานั้น 16 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามหลังมีฤดูกาลที่น่าผิดหวัง เมื่อวูฟปราชัยไปถึง 17 เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ มันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทีมของพวกเขา กับการก้าวลงจากตำแหน่งของกุนซืออย่างนูโน่ เอสปิริโต ซานโต นั่นจะทำให้วูฟเตรียมสร้างทีมขึ้นมาใหม่อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ภายใต้การบริหารงานของกุนซือคนใหม่ โดยที่พวกเขาตั้งใจที่จะขายสตาร์ดังที่มีอยู่บางรายออกไป เพื่อระดมทุนมาไว้ใช้สำหรับการเสริมทัพ ตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็ได้ชี้ว่าผู้บริหารของสโมสรหวังจะขายเนเวสออกมาด้วยสนนราคาไม่ต่ำกว่า 35 ล้านปอนด์ในช่วงเปิดตลาดรอบนี้ ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ แต่เราก็อาจจะต้องออกแรงแย่งตัวกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลที่ก็อยากได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามมันก็มีประเด็นสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลกุมความได้เปรียบในดีลนี้ เพราะเป๊ป ลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเยอร์เกนคล็อปป์นั้นมีความสนิทสนมกับเนเวสเป็นอย่างมาก พวกเขาเคยทำงานร่วมกันมานานถึง 7 ปีที่ปอร์โต ตั้งแต่สมัยที่เนเวสยังอยู่ในทีมเยาวชน จนกระทั่งไต่เต้าขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จทำให้ลินเดอร์จะรู้ถึงฝีเท้าของเขาเป็นอย่างดี แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ